ຂ້ອຍຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນກັບຄາບເຂົ້າແລງຂອງມື້ນີ້ຫຼາຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງພິເສດດອກ ພຽງແຕ່ເພິ່ນເວົ້າວ່າເຮົາລອງກິນລາບປາສະອີດິບເບິ່ງບໍ່ ລາບໜຽວ ຈ້ຳຄຸຍຈົນຄຳເຂົ້າຫັກເນາະ ໄດ້ປາສະອີມາສາມໂຕ ຈາກນຳອ້າຍເພິ່ນ ເพิ่นก็มาเฮ็ดลาบสู่กินเนาะ ค่ำแน่แล้วแต่ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่ง แล้วก็ผ่านมาก็เฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าส่วนหลายมีแต่กินสุก บ่เคยกินดิบเนาะ และมื้อนี้เพิ่นว่าเฮาลองกินดิบเบิ่งบ่ กะบ่เว้าให้กันเด้อ เพราะว่าบ่เคยกินและอยากลองเบิ่งซื่อๆ พิเศษก็บ่มีหยังหลายเนาะ เพิ่นจี่หัวข่ากับหัวมัน อุ้ย บ่แม่นหัวมัน หัวปลา อันใส่น้ำเนาะ มาฝากมุนๆ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดลาบขุ่นๆ เหนียวๆ ให้กินเนาะ กะคุยจนคำเข่าหักคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าพุ่นแหละเนาะ เฮ็ดไปลมกันไป เฮ็ดของกินหั้นแหละ ก็ลมกันไป แล้วก็ลองกินดิบเบิ่ง แต่ก็แบ่งอุนำให้มันสุกเนาะ แบ่งเฮือนนั่นเฮือนนี่ไปนำแน่ ก็แซ่บดีอยู่ได้